สวัสดีฮะ ชื่อแสนแก้วฮะ
น้องเป็นลูกพี่เหรอ
ใช่ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแสนแก้ว แสนแก้วดอนยายพลับ
อ๋อ เป็นผู้ชายผู้หญิงดูไม่ออกเลยอะ
เป็นผู้ชายฮะ
หืม เมื่อกี้พูดว่า ฮะเหรอ
ใช่ฮะ เป็นผู้ชาย
อิน นี่ลูกของแกจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแม่
คุณชื่อพันอินเชียนวิชัย อายุ 40 เกิดวันที่ 27 พฤศจิกายน บ้านอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์ เป็นเจ้าของบริษัท WG Press ขายที่ดินบ้าน คอนโด แล้วก็อสังหาริมทรัพย์ มีพี่น้อง2คน ชื่อกฤษณะเป็นน้องชาย ทำอาชีพทนายความและสอนพิเศษภาษาอังกฤษ มีแม่ชื่ออุสา พ่อชื่อเทวา แต่พ่อเสียชีวิตไปแล้ว งานอดิเรกของคุณคือขี่มอเตอร์ไซค์และสะสมฮาร์เลย์
ไอ้อิน นี่แกไปทำใครเขาท้องไว้เนี่ยฮะ
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งตกใจสิพะโธ่อาจจะไม่จริงก็ได้ น้อง ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เปิด Google ใช่ไหม
ใช่
นั่นไงแม่เห็นไหมใช่จริงๆด้วย
แต่เพราะแสนสนใจเรื่องของคุณไง แสนถึงได้รู้
น้องเอาดีๆใครจ้างมา
ใครจ้างคืออะไรฮะ
ยอมรับมาเถอะ พี่อิน ผมว่าน่าจะมีหนึ่งในผู้หญิงของพี่อินเนี่ย จ้างเขามาให้แสดงบทเป็นลูกพี่เพื่อให้พี่เลิกเจ้าชู้ ถูกต้องใช่ไหม หืม หืม
นั่นไงนั่นไง อึ้งเลย อึ้งเลยใช่ไหม โอ้โห น้องชายผมเดาทางถูกแล้วสิ โธ่เพราะจู่ๆโผล่มาเป็นลูก โธ่ ถ้าใครเชื่อไม่โง่ก็บ้าแล้ว
ใช่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แม่เชื่อนะ
ฮะแม่เชื่อ
แม่
จริง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่มีใครจ้างแสนมาทั้งนั้นแหละ แสนอยากมาหาพ่อเอง
เอาเดี๋ยวก่อนน้อง น้องอยากได้อะไรเนี่ย เงินเหรอ
แสนไม่ได้อยากได้เงิน แสนอยากให้คุณรู้ว่าคุณอะมีลูกและแสนอยากเจอพ่อแสนอยากมีพ่อ
แล้ว มีหลักฐานอะไรเปล่าว่าน้องเป็นลูกพี่อ่ะ
คุณจำได้ไหม คุณให้แม่ไว้ตอนไปค่ายอาสา
เฮ้ยนี่มันลายมือของอินจริงๆด้วย
ใช่ ใช่
แล้วทิปไหนเหรออิน
ทิป
ก็แม่บอกว่าตอนไปค่ายอาสาพ่อร้องเพลงจีบแม่ในตอนนั้นแล้วก็ให้ของสิ่งนี้ไว้กับแม่
อิน
หืม
มันอยู่นี่เองอะ ข้างนอกเขาตามหากันอยู่นะ
อินให้ทิปนะ
ให้ทำไมอ่ะมันแพงนะ
มันเป็นของที่อินรัก แล้วอินก็อยากจะให้มันอยู่กับคนที่อินรักที่สุด อย่างทิพย์
ขอบคุณมากนะอิน
ขอบคุณอย่างเดียวเหรอ
แล้วแม่ของหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อทิพย์ทิพย์เกสรคุณจำได้ไหม
มันคลับคล้ายคลับคลานะแต่ว่านึกหน้าไม่ออกอ่ะมันนานมาแล้ว แล้ว นี่ทำไมกีตาร์มันอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ก็ตาบอกว่าแม่ฟาดกีตาร์ไปสเลแล้ว
นี่ไออินสรุปว่าแกนี่ไปทำแม่ของเขาท้องใช่ไหม ฮะ
น่าจะใช่แหละ
โอ้ยฉันปวดหัวฉันอยากจะเป็นลม
เดี๋ยวแม่คือตอนนั้นน่ะมันแค่ครั้งเดียวเองนะแม่
ครั้งเดียวมันก็ท้องได้แม่ฉันเห็นมานักต่อนักแล้ว นี่หนูจ๋าทั้งหมดที่หนูพูดมาเมื่อกี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ฮะแสนไม่ได้โกหก
<sighs> นี่ถามตรงๆเลยนะวันนี้ที่มาเนี่ย ไม่ได้มาแอบอ้างใช่ไหม เพราะว่า น้องก็ดูโตแล้วนะก็ไม่ใช่เด็ก ทำไมเพิ่งมาตามหาพ่อตอนนี้ ถูกไหม แล้วที่ผ่านมาเนี่ยหายไปอยู่ไหนตั้งนาน
ตามจริงอะแสนอยากมาหาพ่อตั้งนานแล้ว แสนเห็นเพื่อนคนอื่นเขามีพ่อกันแสนก็อยากมีไม่ใช่ไม่อยาก แต่พอถามแม่กับตาทีไรแม่กับตาก็ไม่อยากพูดถึงพ่อได้แต่บอกว่าพ่อเลว
คราวหลังอย่าถามอีกนะเข้าใจไหม
หนูแค่อยากรู้ว่าพ่อเป็นใครทำไมต้องตีหนูด้วย
แต่แสนรู้สึกว่า แม่มีอะไรปิดบังแสนอยู่เขาไม่บอกอะไรแสนเลยแสนเลยต้องแอบหาทุกอย่างเองจากอินเทอร์เน็ตจนรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ และที่แสนไม่ได้มาเพราะว่าแม่ไม่ปล่อยให้แสนคลาดสายตา จนแสนสอบติดมหาลัยเลยขอแม่มาอยู่กรุงเทพและได้แอบมาหาคุณ ถ้าแม่รู้ว่าแสนแอบมาหาพ่อ แม่เอาแสนตายแน่
โถน่าสงสารจัง
เอาอย่างนี้แล้วกัน คือ น้อง พี่เนาะพี่ขอ คุยประชุมครอบครัวกัน3 คนก่อนนะ เชิญน้องออกไปก่อน นะ
ได้ฮะ
แปลว่ารักมากมาย เธอก็รู้ใช่ไหม นานแค่ไหนนานเท่าไรก็ไม่เก่าเรามีรักตลอดไป แม้ว่าฉันอาจจะเพลอมีใคร